ตอนนี้ผมทำสีองค์นารายณ์นะครับ แต่เหมือนใส่สีหนาไปไปอุดบางส่วนเหมือนกันไม่คมเลย ผมจะเขียนไฟล์แก้ยอดใหม่ดีไหมเนี่ย เพราะว่ายอดบางมาก ฉีดโมแล้วแบบหักง่ายเหลือเกิน ก็จะเอาแค่นี้ หรือแก้ไฟล์ใหม่ดี ทำยอดท่านให้แหลมนิดหนึ่ง โอเคครับ ใคร ผมจะไปนั่งกินข้าวบิ๊กซีครับ เดี๋ยวไปดูงานบนบิ๊กซีได้แสงเยอะเลย ผมเพิ่งทำสีเสร็จ สวยเลยทีเดียว ใส่เป็นที่ห้อยคอดีเลย ผมอาจจะไปเขียนไฟล์ยอดท่านให้แข็งแรงกว่านี้อีกเหมือนตอนแก้เปลี่ยนพระขันนะ ให้พระขันแข็งแรงขึ้น แค่ไปเขียนยอด ใครอยากบูชาองค์นี้ก็ไปดูงานนะครับ เดี๋ยวผมไปเขียนไฟล์ใหม่ เขียนยอดใหม่ โอเคครับ ยอดท่านได้แข็งแรง พระขันท่านแข็งแรงแล้ว ส่วนโอเคอะเหลือยอดเนี่ย แต่ อืม จะแก้ไหม ให้สูงขึ้น ให้แบบแข็งสูงขึ้นกว่านี้หน่อยนึงจะดูดีไหม ผมก็ว่าลงตัวแล้วนะ แต่อันนี้ผมพ่นสีน้ำมันเยอะไปหน่อย เลยไปดูไม่คมเลย <laughs> แต่ก็ได้สีทองอลามมา ขอองค์นารายณ์คุ้มครองเป็นที่ห้อยคออย่างดีเลย ถ้าไม่คิดมากหรือ บูชาผมไปผมสามารถทำบล็อกหล่อโลหะได้ ผมมีผมมีแค่ทองเหลือง ตอนเนี้ย ผมก็จนแล้วไม่มีตังค์ซื้อไงคุยกันนะ จะหล่อโลหะหรืออะไร หรือซื้อต้นแบบผมไปไปทำพิมพ์โลหะก็ได้ ผมไม่ห่วงห้าม ครับ อยู่ที่ บูชาที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท สู้ไม่ไหวต่อได้ แต่คิดว่าอยากให้เพิ่ม สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ก็ได้ครับ ถ้าเห็นค่าฝีมือนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปนั่งกินข้าวบนบิ๊กซีแล้ว แก้ยอดท่านด้วยเลยให้แข็งแรงขึ้น แต่นี้ผมว่าก็โอเคนะครับ โอเคครับ มีหลายๆไฟล์ทำยอดอะไรให้แข็งแรงขึ้น ผมว่าฉีดสักชั่วโมงหนึ่งองค์เนี้ย นี่ผมเล่นสักห้าชั่วโมงเลย แต่พระขันก็แข็งแรงอยู่ อยากได้อยู่ เดี๋ยวแต่งไฟล์ไปให้อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วได้ละเอียดขนาดเนี้ย แค่จะไปแก้ยอดกัน พ่น พ่นสีไปจอนหูไม่คมเลยนะ โอเคครับ ขอองค์น่ารักพอครับ กินข้าวบนบิ๊กซีแล้วครับ ครับจบการสอนก็ไปเคลียร์งานตัวเอง <laughs> เล็กมาก คัน อันนี้อันนี้ผม ขัดไม่เนียนฝั่งเนี้ย เห็นว่าขัดไม่เนียนนะต้องขัดให้ดีแล้ว ไอ้นี่ พอขัดไปก็เคลือบกาวร้อนไปด้วยเพราะว่าพระขันเล็กมาก แต่ฝั่งนี้เนียนเลยพระขัน โอเคครับไปแล้ว อะไรเงี้ยหลงข้างขวาครับ ไปนะครับ ไปดูองค์นารายณ์กันที่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีนะผมไปกินข้าวด้วย โอเคครับ หาตังเคนี่ครับ เลิกเครียดละ ขัดไม่ดีเท่าทีครับองค์นารายณ์พอครับ ตอนนี้ผมกลับมาทำสีองค์นารายณ์แล้วครับ ขัด ขัดทั้งดัด ครับมาแอร์บัดกันดีกว่า ว่าจะไปทำบนบิ๊กซีกลัวคนบนบิ๊กซีจะเหม็นทินเนอร์ ก็เลยทำที่ห้องก่อนนะครับผมเปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวมาดูการทำสีกัน องค์นารายณ์พอครับโอ้ปิ๊บ ปิ๊บเดียว แอร์บัดนั้นโคตรละเอียด รอบแรกแม่งเงาแวบเลย ครับออกมารอบแรกแห้งกันนะ ไม่ชอบแอร์บัด โคตรละเอียดอะ ครับพักอะ ตอนนี้ผมทำสีองค์นารายณ์นะครับ แต่เหมือนใส่สีหนาไปไปอุดบางส่วนเหมือนกันไม่คมเลย ผมจะเขียนไฟล์แก้ยอดใหม่ดีไหมเนี่ย เพราะว่ายอดบางมาก ฉีดโมแล้ว แบบหักง่ายเหลือเกิน ก็จะเอาแค่นี้ หรือแก้ไฟล์ใหม่ดี ทำยอดท่านให้แหลมนิดหนึ่ง โอเคครับ ใคร ผมจะไปนั่งกินข้าวบิ๊กซีครับ เดี๋ยวไปดูงานบนบิ๊กซีได้แสงเยอะเลย ผมเพิ่งทำสีเสร็จ สวยเลยทีเดียว ใส่เป็นที่ห้อยคอดีเลย ผมอาจจะไปเขียนไฟล์ยอดท่านให้แข็งแรงกว่านี้อีกเหมือนตอนแก้เปลี่ยนพระขันนะ ให้พระขันแข็งแรง แค่ไปเขียนยอด ใครอยากบูชาองค์นี้ก็ไปดูงานนะครับ เดี๋ยวผมไปเขียนไฟล์ใหม่ เขียนยอดใหม่ โอเคครับ ยอดท่านได้แข็งแรง พระขันท่านแข็งแรงแล้ว ส่วนโอเคอะเหลือยอดเนี่ย แต่ อืม จะแก้ไหม ให้สูงขึ้น ให้แบบแข็งสูงขึ้นกว่านี้หน่อยนึงจะดูดีไหม ผมก็ว่าลงตัวแล้วนะ แต่อันนี้ผมพ่นสีน้ำมันเยอะไปหน่อย เลยไป ดูไม่คมเลย <laughs> แต่ก็ได้สีทองอลามมา ขอองค์นารายณ์คุ้มครองเป็นที่ห้อยคออย่างดีเลย ถ้าไม่คิดมากหรือ บูชาผมไปผมสามารถทำบล็อกหล่อโลหะได้ ผมมีผมมีแค่ทองเหลือง ตอนเนี้ย ผมก็จนแล้วไม่มีตังค์ซื้อไงคุยกันนะ จะหล่อโลหะหรืออะไร หรือซื้อต้นแบบผมไปไปทำพิมพ์โลหะก็ได้ ผมไม่ห่วงห้าม โอเคครับ อยู่ที่ บูชาที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท สู้ไม่ไหวต่อได้ แต่คิดว่าอยากให้เพิ่ม สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ก็ได้ครับ ถ้าเห็นค่าฝีมือนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปนั่งกินข้าวบนบิ๊กซีแล้ว แก้ยอดท่านด้วยเลยให้แข็งแรงขึ้น แต่นี้ผมว่าก็โอเคนะครับ โอเคครับ มีหลายๆไฟล์อะ ทำยอดอะไรให้แข็งแรงขึ้น ผมว่าฉีดสักชั่วโมงหนึ่งองค์เนี้ย นี่ผมเล่นซะห้าชั่วโมงเลย แต่พระขันก็แข็งแรงอยู่ อยากได้อยู่ เดี๋ยวแต่งไฟล์ไปให้อยู่เป็นประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วได้ละเอียดขนาดเนี้ย แค่จะไปแก้ยอดกัน พ่นพ่นสีไปจอนหูไม่คมเลยนะ โอเคครับ ขอองค์น่ารักพอครับ กินข้าวบนบิ๊กซีแล้วครับ ครับจบการสอนก็ไปเคลียร์งานตัวเอง <laughs> เล็กมาก ขัน อันนี้อันนี้ผล ขัดไม่เนียนฝั่งเนี้ย เห็นว่าขันไม่เนียนนะต้องขัดให้ดีแล้ว อันนี้ พอขัดไปก็เคลือบกาวร้อนไปด้วยเพราะว่าพระขันเล็กมาก แต่ฝั่งนี้เนียนเลยพระขัน โอเคครับไปแล้ว เล็กมากหลงข้างขวาครับ ไปนะครับ ไปดูองค์นารายณ์กันที่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับผมไปกินข้าวด้วย โอเคครับ หาตังเชนี่ครับ เลิกเครียดละ ขัดไม่ดีเท่าทีครับองค์นารายณ์พอครับ แล้วออกมาโดนแสงจริงๆโอ้โหโคตรสดอะ สีทองผมว่า องค์นารายณ์คุ้มครองครับเดินไปบิ๊กซีแล้วเดี๋ยวไปแก้ชฎากัน หรืออันนี้ก็โอเคนะผมว่าโอเคครับแก้ไปให้ดีที่สุดแล้วกัน แก้ไปไม่รู้จบแล้ว สีสดมาก ลืมอัดเลยเนี่ย อันนี้ก็ทำองค์นารายณ์ให้ ให้คุณลุงหมอดูดู ก็คุณลุงหมอดูยังไม่สนใจอะยังยังไม่ยังไม่ยังไม่ ยังไม่บูชาอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครถ้าเกิดตอนนี้อยู่ตรงหน้าเมเจอร์นะใครอยากดูองค์นารายณ์เพื่อไปเข้ากรอบที่ห้อยคอถ้าไม่คิดมากนะ หรือ บูชาผมไปก็ได้ผมปิดทองคำแท้ให้ได้อะ ถ้าเกิดหล่อโลหะคุณก็ต้องซื้อโลหะซื้อเงินซื้อนาคซื้อสำริดให้ผมผมมีแค่เครื่องมือมีแค่เตา นะครับซื้อปูนให้ผม โอเคครับ นี้ผมทำได้แค่นี้ ผมจนในช่วงนี้ <laughs> ไงคุณอาธงชัยก็โอนให้ผมหน่อยนะครับเงินแค่เจ็ดพันกว่าบาท ก็ยังไงก็อย่าว่าโน้ตนะสิ้นเดือนนี้โน้ตขอไปแจ้งความก่อนแล้วเป็นยังไง ก็เราก็ไม่อยากทำแต่มันก็นานแล้วเป็นเดือนแล้วขอไปแจ้งความหน่อยนะครับคุณอาธงชัย ผมก็ไม่ค่อยอยากแจ้งความนะ ความรู้สึกดีๆกัน ก็กันไว้ก่อนแล้วกันนะ แจ้งความอะไรไว้ก่อน ถ้าเกิดสนใจองค์นารายณ์ไงก็ติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมลองผมว่าไฟล์ลงตัวแล้วแหละแต่ ผมจะลองแก้ยอดดูให้ชะลูดกว่านี้แต่พอชะลูดขนาดพระขันเนี่ยยังหักง่ายเลย แล้วยอดนี่จะเป็นไงเนี่ย ยอดก็คงให้ขึ้นมาหน่อยอีกนิดนึงแล้วกันแต่ผมว่าไฟล์ลงตัวแล้วล่ะองค์นารายณ์ โอ้เป็นจี้ห้อยคอใส่กรอบเลื่อมสวยเลยอะสนใจลองมาดูงานนะครับผมอยู่ตรงเมเจอร์อยู่ตรงบันไดเลื่อนนะครับเนี่ยอยู่ตรงร้านพี่ปานะ ร้านโทรศัพท์ อยู่ตรงเนี้ยประกัน โอเคครับมา แก้ไฟล์กันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็กลับบ้านกัน ไปอ่านหนังสืออาจจะไปแก้ไฟล์ที่บ้านเนี่ย แม่ทิ้งตังค์ให้ผมด้วยพรุ่งนี้ผมต้องไปสอนพิเศษนะ โอ้แล้วบ้านอย่างไกลแล้วมาสอนพิเศษอีกที่อย่างไกลเลยน้ำมันก็ไม่มี โอเคครับ น้ำมันถังก็รั่วไม่ไปป่าเลยผมขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองครับไงมาดูงานนะครับมาดูงานลอยตัวต้องดูทุกมุมนะครับดูทุกทิศนะครับ โอเคครับสวยเลย เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงโดนกาวหน่อย ถ้าเกิดยังไม่มีใครบูชาผมก็จะกลับไปพ่นทองอีกนิดนึง ให้แบบเงาเท่ากัน ตรงนี้โดนกาวร้อนเลยหม่นไปหน่อย แล้วก็จะพ่นแลกเกอร์เคลือบให้ด้วย โอเคครับโอ้ก็ดีที่เดินชนจะได้เคลือบกาวโหคราวนี้แข็งเลย เดี๋ยวของนารายณ์คุ้มครองครับผมเขียนไฟล์แก้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูการสอนเด็กกัน การลงสี อะไรครับ ตอนนี้ ผมขยายยอดให้ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ขยายพระขันให้ใหญ่กว่าเดิมให้มีน้ำมีนวลมากกว่าเดิม แล้วก็ปรับฐานให้ ให้ดูแบบเชิดให้ท่านดูเชิดขึ้นอีกเพราะดูเนี่ย เหมือนท่านจึง ไฟล์มันอาจจะตรงแต่เวลาฉีดโมมา งานจะเอียงลงเอียงเนี้ยเนี่ยดูเหมือนท่านก้มหน้าลง ผมก็เลยปรับฐานให้เอียงขึ้นโอเคครับ ตอนนี้แก้พระขัน แก้พระขัน ให้หนาขึ้น หรืออาจจะใส่ให้หนาขึ้นกว่านี้ แล้วก็แก้ฐานให้ท่านเชิดหน้าขึ้นมากกว่านี้ มันเบี้ยวนั่นอย่างเงี้ย ไงเนี่ย เชิดหน้าขึ้น นะครับ แล้วแก้ละ ขอองค์นารายณ์คุ้มครองครับผมไปแล้วครับ เดินทางกลับบ้านอีก <laughs> แม่ไปเลี้ยงรุ่นนะให้ผมไปเฝ้าบ้าน โอเคครับเดี๋ยวเอาคอมพิวเตอร์เอาไฟล์อะไรไปนั่งทำเขียนงานด้วย พร้อมสอนหนังสือพรุ่งนี้เตรียมตัวสอนเด็กพรุ่งนี้ โอเคครับขอองค์นารายณ์คุ้มครองครับ ป้ายไม่สวยกล่าวขอโทษครับ เล็กมากดูเล็กมากจริงๆอันนี้ก็ยอดแต่ก็โอเคนะ หล่อเป็นโลหะนี่ น่าไปหล่อเป็นโลหะมาก แต่ไม่คิดมากหล่อโลหะก็หนักหน่อยอันนี้ก็เบาดีนะใส่จี้ห้อยคอโอเคครับ ไม่คิดมากก็ปิดทองคำแท้ก็ได้นะทองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับขอองค์นารายณ์คุ้มครองครับเดี๋ยวมาดูงานฉีดโมงานใหม่กันแต่คงไม่ฉีดวันนี้เพราะไม่ได้อยู่ห้อง <laughs> อันนี้คงไปนอนแล้วครับนอนพักและดูหนังอะไรอาจจะเขียนไฟล์เล่นหรืออาจจะมีองค์อื่น ไปองค์นารายณ์คุ้มครองครับ กับงานครับ กับครูบิ๊กซีอย่ารีให้นั่งทำงานจนเสร็จนะแก้งานจนเสร็จไปแล้ว กินข้าวอิ่มจัดไม่ไหวละ เปิดแอร์นอนละไม่ทำอะไรละ <laughs> ค่อยจะมานั่งกดงานเลย ไม่อิ่มจัด โอ้ยนอนละครับอย่างเงี้ย โอเคฝันดีครับทุกคนพรุ่งนี้มีสอน บอกคุณพ่อพี่ชายให้เด็กๆเตรียมสีนะโอ้โหพรุ่งนี้เด็กเยอะเลยเจียวกันเนี่ย ก็ สอนตัวต่อตัวนี่แบบเราจี้ได้นะแต่ หลายคนเนี่ยผมต้อง